บทที่หนึ่งร้อยสิบหกเสียงประหลาดในหุบเขา บึงเม้งก็รับฟังตำนานเรื่องราวนี้จนเคลิบเคลิ้มครุ่นคิดขึ้น เหมยเดียวยอดเขาทักษิณเปลืองปราดเช่นดังว่าจริงๆหรือ หากมีโอกาสเรากลับคิดลุดไปยังดินแดนแมวสักคราตัวว่านักพรตพันพิษที่แท้มีความสามารถปานใด ในใจครุ่นคิดนาสิกพลันสูดได้กลิ่นหอมจางๆชนิดหนึ่ง คล้ายกับนอกตำหนักมีดอกเหมยเบ่งบาน ปึงเม้งขยับจมูกสูดดมครุ่นคิดขึ้น ใช่แล้ว มีแต่ดอกเหมยจึงระเหยกลิ่นหอมรวยลิ้นชื่นนาสาเช่นนี้แต่ฤดูกาลไม่ถูกต้องตอนนี้เป็นฤดูร้อนต่อให้ในศาลเจ้ามีต้นเหมยก็ไม่ได้ออกดอก มีค่าเรื่องเลงจื้อและเต่าทองไร้เงาภายในโบสถ์ก็สูดได้เต่าทองไร้เงาทำจมูกฟุดฟัดกล่าวว่าหอมยิ่งนักเอ๊ะฤดูร้อนไหนเลยมีกลิ่นหอมของดอกเหมยอึ้งเหลงจื้อก็ใช้จมูกสูดดมเป็นการใหญ่สีหน้าปรากฏแววตื่นเต้นสงสัยเต่าทองไร้เงาพอกล่าวจบมันพลันกูร้องดังยาวนานร่างถลันวูบก็หายวับ ได้ยินเสียงร้องเรียกบวยเนียสะท้อนสถานในม่านวิการเคลื่อนห่างออกไปทุกขณะยามนั้นเต่าทองไร้เงาก็โถมปราดไป คล้ายติดตามเสียงร้องเรียกของอึ่งเล้งจื้อไปปึงเม้งพลิ้วลงจากคือลมวิการโชยพัดหอบเอากลิ่นหอมรวยลิ้นกระทบจมูกอีกคราอดสืบสอบไปยังทิศทางของกลิ่นหอมไม่ได้เห็นบนเสาขวามือของประตูโบสถ์มีของสิ่งหนึ่งสะท้อนแสงรำไรพอสะอึกปราดไปเพ่งตามองต้องอุทานดังเอ๊ะพล่งว่าดอกเหมยดอกหนึ่ง เห็นดอกเหมยดอกหนึ่งปักอยู่บนเสาไม้สีสันบนกลีบยังสดใสคล้ายเพิ่งปลิดจากกิ่งกลิ่นหอมรวยลิ้นของเหมยที่สูดได้ระเหยจากดอกเหมยนี้เองปึงเม้งเพิ่งรับฟังตำนานเรื่องราวของเหมยเดียวยอดเขาทักษิณกับหญิงงามที่เปลืองปราดทั้งบุญและบู ถือความรักบริสุทธิ์ผู้อื่นอดบังเกิดความนิยมเลื่อมใสไม่ได้ แต่ปึงเม้งนิสัยเย็นชากระด้างความคิดเพิ่งบังเกิดก็ดับวูบไปอย่าว่าแต่มันยังมีเรื่องต้องขึ้นเขาเมฆขาวไม่มีเวลายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นแต่ในที่สุดมันยื่นมือถอนดอกเมยบนเสาไม้ดอกนั้นลงมาสุกเก็บไว้ในอกเสื้อยามนี้แว่วเสียงไก่ขันบอกอรุณมาแต่ไกลฟ้าใกล้สว่างแล้ว ปึงเม้งเงี่ยหูฟังชั่วขณะเสียงร้องเรียกบวยนี้ของเอิงเล้งจื้อห่างไกลจนไม่ได้ยินอีกดังนั้นล่าถอยกลับมามุงโบสถ์สุดนั่งลงพลิ้มตาโคจรพลังฟ้าพอรุ่งสางปึงเม้งก็กระโดดปราดขึ้นออกจากศาลเจ้ารางมองดูยอดเขาเมฆขาวที่เมฆหมอกสมคลุมเห็นภูมิประเทศลาดชันอันตรายคนธรรมดาไม่มีปัญญาปีนป่ายขึ้นไป แต่ปึงเม้งย่อมไม่นำพากับความสูงชันของภูเขาเกรงลมปราณอึดหนึ่งวิ่งตะบึงตรงไปประมาณหนึ่งชั่วยามบรรลุถึงเชิงเขาเมฆขาวพอเงยหน้าขึ้นยิ่งเห็นยอดเขาตั้งชันโขดหินประหลาดชะโงกงำต้นสนต้นแปรรกคลึมต้องครุ่นคิดยอดเขาแถบนี้อย่างน้อยมีอาณาบริเวณหลายสิบลี้ คิดขึ้นมาไปสอหาคนผู้หนึ่งนับว่าไม่งมงายจริงๆในใจแม้ครุ่นคิดยังอาศัยทางน้อยสายหนึ่งขึ้นเขา ยามนี้เพิ่งเป็นยามสิงแปดนาฬิกา ในภูเขาบังเกิดเสียงนกร้องเสียงแสบเมฆหนาบดบังท้องนภาทางน้อยรกครึ้มวังเวงเถาวัลย์ห้อยย้อยบดบังปึ้งมิ่งแหวกเถามันต้นน้ำเดินทางครึ่งชั่วยามเร่งรุดเป็นระยะทางสิบกว่าลี้พลันลดเลี้ยวโค้งหนึ่งปรากฏเป็นเก๋งน้อยหลังหนึ่งป้ายขวางบนเก๋งสลักอักษรเมฆขาวล้ำลึกปึงมิงพบว่ามาถึงครึ่งทางแล้วเหนือเก๋งขึ้นไปภูมิประเทศยิ่งลาดชันอันตรายต้องเดินไปยังเก๋งน้อยอย่างลืมตัวพลันเห็นบนพื้นภายในเก๋งสุมกิ่งไม้แห้งที่ถูกเผาไหม้กองหนึ่งเท่าควันยังลอยครุนขึ้นต้องงงันวูบครุนคิดขึ้นเราขึ้นเขามาตลอดทางไม่พบเห็นมีคนลงจากเขาหรือมีคนล่วงหน้าขึ้นเขาก่อนเรา มันทนันวูบเขาเก่งน้อยเพ่งพิจารณากองไฟนั้นพบว่าข้างกองไฟมีเศษกระดูกเล็กๆคล้ายมีคนปิ้งย่างไก่ป่าภายในเก๋งแน่นอนนี่อาจเป็นฝีมือของพรานป่าแต่ด้วยโสตประสาทของมันละแวกนี้หากมีร่องรอยของพรานป่าคนตัดฟืนมันต้องได้ยินได้เห็นแน่นอนหนึ่งเดียวที่เป็นไปได้คือมีชาวยุทธจักรค้างแรมในที่นี้ ก่อนฟ้าสางสว่างปิ้งย่างไก่ป่าประทังหิวมันคาดว่าคนผู้นี้ไม่ใช่แม่ชีชราในหอไผ่ยิ่งไม่ใช่เต่าทองไร้เงาและอึ้งเหลงจือ คงเป็นชาวยุทธจักรอื่นอีกแต่คนผู้นี้ขึ้นเขาเมฆขาวใหญ่กันทันใดปึงเม้งฉุกคิดขึ้นหรือว่าเป็นนาง แต่แล้วรู้สึกไม่ถูกต้องเนื่องเพราะเง็กเสียงบุญเร้นกายบนยอดเขาเมฆขาวเป็นเวลาสามเดือนย่อมมีสถานที่พำนักพักพิงไหนเลยปิ้งย่างอาหารในเก๋งข้างทางปึงเม้งเมื่อมองกองไฟนั้นชั่วขณะจึงล่าถอยออกจากเก๋งเดินขึ้นเขาต่อไปอย่างแช่มช้าทิวทัศน์เมฆไม้รอบข้างเริ่มสลัวเลือนลางมีนำซ้ำความหนาวเย็นคุกคามคนบังเกิดความรู้สึกเบื้องสูงสุดเหน็บหนาวพอเลี้ยวหน้ามอง เส้นทางเมื่อขามาปรากฏเมฆขาวลอยคลอเคลาอยากจำแนกทิวทัศน์ได้ที่แท้ตกอยู่ท่ามกลางเมฆขาวแล้วปึงเมงแม้โลดแล่นขึ้นไป แต่สายตาสอดสายสี่ทิศหูสดับแปดทางนอกจากเสียงทวิบาทจตุบาทล่ำร้องหาได้ยินเสียงคนเคลื่อนไหวไหมเมื่อมุ่งหน้าขึ้นไปอีกเมฆหมอกหนาทึบกว่าเดิมด้วยสายตาคมกล้าของมันเพียงเห็นภาพในรัศมีลายวาพื้นใต้เท้าปรากฏตะไคร่เกลอะกรังน้ำแข็งผนึกตัวระหว่างทางนอกจากต้นสนต้นแปะที่ทนทานความหนาวป่าไม้เริ่มบางตาก้อนหินตระหง่านงำแทบไม่สามารถยืนหยัดทรงกายปึงเม้งทราบว่าสูงขึ้นไปไม่สะดวกกับการอยู่อาศัยหากแม้นเง็กเสียงบุญอยู่บนยอดเขาจริงประกันไม่อยู่สูงกว่าที่ซึ่งตนยืนหยัดอยู่ดังนั้นเปลี่ยนเป็นอ้อมไปยังยอดเขาขวามือเดินเหินไม่นานเบื้องหน้าปรากฏเป็นลานหญ้ากว้างหลายวาแถบหนึ่งต้นหญ้าเขียวขจีดุจพรมกึ่งกลางมีต้นสนขนาดใหญ่สามต้นกิ่งก้านเกี่ยวพันกันก็เป็นร่มธรรมชาติคันหนึ่งปึงเม้งพอถมถึงหน้าต้นไม้ต้องงงงันวูบที่เห็นครั้งนี้ไม่ใช่กองกิ่งไม้แห้งหากแต่ใต้ต้นไม้มีโต๊ะหินตัวหนึ่งรอบโต๊ะมีม้าหินสี่ตัวบนโต๊ะหินกลับจัดวางอาหารที่ปิ้งย่างเสร็จชุดหนึ่งปึงเม้งเพ่งตามองกลับเป็นไก่ป่าสองตัวใต้ไก่ป่าทับกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนข้อความว่าอากาศเบื้องบนเหน็บหนาวขอท่านถนอมตัว ตอนท้ายแม้ไม่ได้ลงนามแต่มองปราดเดียวก็ดูออกว่าเป็นลายมือเดียวกับที่ส่งสุราอาหารมาเมื่อคืนพอพบเห็นอาหารการกินปึงเม้งรู้สึกหิวโหยขึ้นมาดังนั้นสุดนั่งลงรับประทานเป็นการใหญ่ รอจนรับประทานไก่ป่าทั้งสองตัวหมดสิ้นในเมฆหมอกไม่อาจเห็นเงาแดดไม่ทราบเป็นเวลาใดแต่รู้สึกโรบริเวณมืดสลัวลงทราบว่าเป็นเวลาพลบค่ำแล้วปึงเม้งท้อถอนใจครุ่นคิดขึ้นผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วกำหนดร้อยวันเหลือเพียงวันเดียว ต่อให้วันพรุ่งสามารถสอบพบเง็กเสียงบุญแต่เราไม่มียาขจัดพิษคุณไสยหากแม้นครบกำหนดร้อยวันจะเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นการเดินทางของเรานับว่าสูญเปล่าแล้วดังนั้นฉุกคิดถึงเรื่องราวหนึ่งครุ่นคิดในใจต้นไม้สามารถงอกเงยตามธรรมชาติแต่โต๊ะหินม้าหินต้องเป็นแรงงานมนุษย์บนยอดเขาเหน็บหนาวไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือละแวกใกล้เคียงนี้มีชาวยุทธจักรพักพำนักคบคิดถึงตอนนี้ต้องกวาดตาไปยังผนังผาเห็นผนังผาตั้งตรงเถาวัลย์ห้อยย้อยระยาบนเถาวัลย์งอกเงยด้วยดอกไม้ป่าส่งกลิ่นหอมกำซาบซ่านปึงเม้งขยับกายบูบโถมไปยังผนังผามองลอดต้นเถาวัลย์เข้าไป แต่มันผิดหวังแล้วบนผนังผามีถ้ำโพรงให้พักอาศัยใหม่ปึงเม้งเดินไปยังขวามือจนสุดทางเบื้องหน้าเป็นหุบเหวลึกล้ำไม่มีทางลงไปได้แต่ล่าถอยกลับมาใต้ต้นไม้พลันฉุกคิดขึ้นประหลาดแท้ที่นี้เป็นจุดอับสตรีที่ส่งอาหารแก่เราไปที่ใดหรือหากแม่นางหวนกลับเส้นทางเมื่อข้ามาก็ไม่อาจรอดพ้นจากหูตาของเรามันคบคิดเล็กน้อยจึงยิ้มอย่างเย็นชาสุดนั่งลงบนม้าหินใต้ต้นไม้รอบริเวณมืดค่ำกว่าเดิมแสดงว่าอาทิตย์ลับเข้าไปแล้วในป่าเขาบังเกิดเสียงสัตว์ร้ายคำรามดังแว่วมากระแสลมกระโชกอื้ออึงร่างกายเหน็บหนาวจนจะเยือกจวบจนฟ้ามืดสนิท ยังไม่ได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติใดดังนั้นผ่านพริมตาลงโคจรพลังพักผ่อนโยดเข้าสูงชั้นวิการสงัดงัน ประมาณกลางวิการพลันได้ยินเสียงประหลาดชนิดหนึ่งดังจากในหุบเหวลึกล้ำเบื้องล่าง ซุ้มเสียงนี้กลาดเกลี้ยวน่าสะพรึงกลัวมีนำซ้ำปึงเม้งคล้ายได้ยินมาคราหนึ่งคบคิดแล้วนึกออกครากรขณะที่มันกับงิกเสียงบุญออกจากรังลับของหงพิตาทองระหว่างทางได้ยินเสียงประหลาดนี้ ภายหลังพบว่าเป็นซุ้มเสียงที่เปล่งจากปากผู้คนที่ถูกพิษของดินแดนแมวหลายคนภาพกอดปล้ำกัดกันราวสัตว์ร้ายจนบัดนี้ยังประทับตราตรึงในห้วงสมองปึงเม้งพอได้คิดพลันผุดลุกขึ้นถลันถึงเชิงผาคิดกระโดดลงหุบเหวไปสืบสอบกลับไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกมีนำซ้ำวิการมืดมิดหน้าผาสูงชันต่อให้มีวิชาตัวเบาสูงเยี่ยมก็ไม่สามารถลงสู่หุบเหวปึงเม้งยืนอยู่ริมหน้าผาเพ่งมองหุบเหวมืดทะมึนเบื้องหน้าเงี่ยหูฟังอย่างสงบแต่นอกจากเสียงทวิบาทจตุบาทล่ำร้องไม่ได้ยินเสียงประหลาดนั้นอีกได้แต่ล่าถอยกลับมาใต้ต้นไม้นั่งพลิมตาพักผ่อนวิการผ่านพ้นไปท่ามกลางลมหนาวกระโชกแรงทันใดเสียงประหลาดนั้นดังจากหุบเหวอีกคราครั้งนี้กราดเกรี้ยวกว่าเดิมสั่นสะท้านในท้องฟ้าราตรี มีนำซ้ำอย่างกระท่อนกระแท่นคล้ายมีคนกำลังดิ้นรนก่อนตายปึงเม้งเพิ่งฉุกใจคิดพลันได้ยินเสียงผิดปกติดังขึ้นที่เหนือศีรษะต้องใจหายวูบตวัดฝ่ามือผลักกระแทกขึ้นไป ฝ่ามือพอใช้ออกร่างก็พุ่งถอยไปด้านหลังเสียงกิ่งใบหักสะบั้นดังเกลียวกราวท่ามกลางกิ่งใบปลิวเวียนว่อนได้ยินเสียงแค่นคลาหนึ่งเงาร่างปาดเปรียวสายหนึ่งพลิ้วละลิ้วถึงริมหน้าผาอย่างว่องไวปึงมิงไม่มีเวลาครุ่นคิดว่าคนผู้นี้เป็นใครเลิกคิ้วเรียวงามพลิ้วปราดติดตามไป รอจนติดตามถึงริมหน้าผาในความมืดเห็นเงาร่างนั้นสาดพุ่งลงจากหน้าผาดุจดาวตกชั่วพริบตาก็หายลับกับม่านวิกาลความตื่นตระหนกของปึงเม้งครั้งนี้ใหญ่หลวงนักทราบว่าคนผู้นี้ไม่ใช่หลบหนีตนหากแต่ได้ยินเสียงประหลาดนั้นรีบรุดลงจากหน้าผาคำนวณจากการที่ฝ่ายตรงข้ามกล้าพุ่งกายลงจากหน้าผาสูงร้อยวาแสดงว่าคนผู้นี้มีตัวเบาสูงล้ำกว่าตนวิชาตัวเบาเช่นนี้พลังฝีมือย่อมเป็นที่คาดคำนวณได้ จบบทที่หนึ่งร้อยสิบหก